สวัสดีค่ะทุกๆท่านสวัสดีวันเสาร์นะคะตอนบ่ายๆนะคะทุกท่าน ก็นำแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูชุดนี้กันนะคะทุกท่านวิ่งสาม สาม สามนะคะงวดที่แล้วก็เข้าสาม สาม หกนะคะทุกท่านสองตัวไม่เข้านะคะเข้าสามตัวนะคะ ตามต่อหนึ่งอ่ะสคหกเจ็ดนะคะทุกท่าน ก็บนสี่สี่สี่นะคะทุกท่านสี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้า สี่ห้าห้า สี่ห้าหก สี่แปดเจ็ดนะคะ ก็สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้านะคะทุกท่าน มาดูเก้ามีนาราศีมินนะคะทุกท่านแนวทางเข้าดีมากเลยงวดนี้นำมาฝากนะคะงวดที่แล้วก็เข้าสองหนึ่งล่างนะคะทุกท่าน งวดนี้ได้แล้วลงให้นะคะหกแปด หนึ่งแปด แปดห้า เก้าแปดนะคะหนึ่งสาม หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งนะคะศูนย์เจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด แปดศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะคะทาเบิลนะคะทุกท่าน อันนี้คือชุดตัดให้แล้วนะคะหกแปด แปดห้า เก้าแปด ศูนย์เจ็ดนะคะ มีสองเจ็ดด้วยนะคะก็มีหกเจ็ด แปดศูนย์ เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะคะทุกท่าน อันนี้ข้อมูลจริงนะคะแนวทางเข้าดีมากนะคะทุกท่านหลายตัวจริงแต่ก็เข้าทุกงวดนะคะ มาดูเอาให้รวยนะคะทุกท่าน ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าแปดนะคะงวดนี้นะคะ มาดูเงินเอเอกสารเทวดานะคะทุกท่าน มีหลายชุดนะคะก็เข้าดีเหมือนกันนะคะชุดนี้นะคะทุกท่าน ก็สองตัวก็สามหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหกนะคะ หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะก็ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะทุกท่านเด่นห้านะคะ สามห้าเก้านะคะทุกท่านเลขเด่นห้าฟันห้านะคะ อันนี้ก็คือบนตรงๆแอดลงให้แล้วนะคะของเก้ามีนาเหมือนกันนะคะทุกท่านงวดนี้สี่สาม สี่หก หกหก แปดสาม แปดหก เก้าสาม เก้าหก สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์นะคะบนตรงๆนะคะทุกท่าน มาดูของแอดยายผานะคะทุกท่านแนวทางก็เข้าดีเหมือนกัน สองสามสองสี่สองหกสองเจ็ดสองศูนย์ อ่าห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าศูนย์แปดสามแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์ เก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะทุกท่าน เป็นแนวทางนะคะ คุณยายผาบอกว่าสามยังอยู่นะคะ กองสลากเก็บไม่หมดนะคะทุกท่าน ดูท่านนี้กันน่าจะเป็นแอดเนนแก้วนะคะของอ่าเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สามห้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะทุกท่าน มาดูสามตัวบนเซียนรุนนะคะจับให้แล้วนะคะทุกท่านหกศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่หกศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม หกเก้าสามหนึ่งเก้าสามเจ็ดเก้าสาม หกเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่นะคะแนวทางของเซียนรุนนะคะทุกท่าน มาดูเจ๊ติ๋มนะคะ วิ่งสี่สองตัวนะคะก็สี่สามสี่สี่สี่ห้า สามตัวก็สามสี่สี่สามสี่ห้านะคะระวังห้าสามนะคะ มาดูท่านนี้กันนะคะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะคะ มีห้าหกห้าเจ็ดมีหกเจ็ดด้วยนะคะทุกท่าน อันนี้เซนรุนสองตัวบนนะคะทุกท่านบนล่างนะคะพันสามและสี่เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่นะคะ มีแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่สามเก้าศูนย์ ศูนย์หกหกเก้าสี่หนึ่งด้วยนะคะทุกท่าน มาดูปักหลักสิบล่างนะคะงวดที่แล้วแอดก็ลงให้เข้านะคะทุกท่าน เข้าสองหนึ่ง อ่ะงวดนี้สองสองสองสี่สองเจ็ดสองเก้าห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสองแปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้านะคะทุกท่าน ตามต่อเนื้อใหญ่นะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสี่ห้าสี่สองสามเจ็ดสามแปดนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามทุกกำลังใจนะคะทุกท่าน ก็โชคดีร่ำรวย สวัสดีค่ะ